สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง คมนาคมเป็นอัมพาต นครศรีธรรมราชยังอ่วม ถนน รางรถไฟ หลายเส้นถูกตัดขาด สนามบินยังเปิดปกติ สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงวิกฤตหนัก ถนนและรางรถไฟหลายจุดถูกตัดขาด ในขณะที่สนามบินยังเปิดให้บริการตามปกติ แต่ผู้โดยสารต้องขึ้นรถทหารไปเท่านั้น เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม หกสาม ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์น้ำท่วมยังคงส่งผลกระทบในวงกว้าง โดยหลายพื้นที่ยังไม่สามารถสัญจรไปมาได้ แม้ระดับน้ำจะเริ่มลดลง โดยล่าสุด เส้นทางที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ระดับน้ำสูงขึ้น จนรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้ ต้องใช้รถทหารมาบริการรับส่งผู้โดยสารที่บริเวณบ้านบางปู โดยท่าอากาศยานยังคงเปิดให้บริการได้ตามปกติ เนื่องจากเป็นเพียงการขนส่งที่สามารถให้บริการได้ ในขณะที่รถไฟยังไม่สามารถวิ่งได้ เนื่องจากยังมีน้ำท่วมที่รางรถไฟหลายจุด บริเวณย่านเศรษฐกิจของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ชุมชนท่าวัง ระดับน้ำยังคงท่วมสูง โดยประชาชนเริ่มเดินลุยน้ำออกมาหาซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภค โดยพบว่าสินค้าตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ หมดไม่พอต่อความต้องการ และล่าสุด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าได้ประกาศปิดห้างหนึ่งวัน โดยเปิดบริการเฉพาะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้น ส่วนที่สามแยก บ้านบางปู ตำบลปากพูน อำเภอเมือง ซึ่งเป็นจุดที่ผู้โดยสารจะเดินทางไปขึ้นเครื่องที่ท่าอากาศยาน โดยมีรถทหารมาให้บริการรับส่ง โดยมีผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยเครื่องบินต้องมารอกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และถ้าเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ